ทุกคน วันนี้แบบไม่ควายแต่ตัวนี้เราเสร็จแล้วนะคะได้ไปดูคลิปที่แล้วนะคะก็อาจจะมืดนิดนึงนะคะทางนี้ไม่มีแสง ก็น้ำฝนนะคะทุกคนมีเขาทุกคนเดี๋ยวเราไปทา
นั่งมีเห่านะคะทุกคนนี่เรามาอาบน้ำใจเองนะคะ มีบ้านนะคะเรามีบ้าน พวกเรามีบ้านนะคะนี่ควายของเรามี5 7 8เลยนะ5 7 8เลยนี่ตัวนี้ไงนี่นะคะก็
เฮ้ย
อยู่กับปิ่นนะคะอยู่กับปิ่นนะคะแล้วก็มาอาบน้ำให้ควายนะ
ไม่ตีเนี่ย
นี่นะคะทุกคนตัวนี้
คะ สุกุตุนนะคะสุกุตุนมีเห่าด้วยนะคะน้องน้ำฝนนะมีเห่าด้วยน้ำฝน
อุ้ยกล้องไม่ชัดว่ะอุ้ยกล้องไม่โฟกัสเลย
ค่าละ
ฝนน้ำฝน
ค่ายังไง
น้ำฝนครับผม น้ำฝนน้ำฝน เฮอหนึ่งไอ้คำแพงน้องน้ำฝนไอ้ น้องน้ำฝน ไอ้คำแพงทำไมต้องเรียกไอ้ล่ะ ไอ้คำแพง
ไม่อยากขี่ละ
น้องคำแพง
ไม่ว่าที่ขี่ก็ขี่ปะ
น้องคำแพงครับพี่คำแพงและพี่คำแพงแล้วก็น้องคำและ
ก็จะฆ่าตายนะคะเหา
น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝน
เราก็ต้องดูที่หางคำแพงด้วยนะคะเผื่อมันมีนะทุกคนใครเลี้ยงควายไปดูที่หางนะคะเผื่อน้องมีเหานะทุกคนก็อย่าลืมเอาออกด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะไปกินเลือดควายแล้วมันก็จะแบบ มันจะผอมมันจะจ่อยนะคะ
เนี่ยอีกอะ
โอเคเราอยู่ทางนี้ค่ะมีแสงกล้องสวยมาก
เออเดี๋ยวถูก
ต่อไปคำแพง
ถอยถอยถอยเอานี่เข้านี้เอาสายไฟเข้านี้
ต่อไปนะคะ
สายมานี่มาขึ้นฝั่งนี้ข้างเสาข้างเสาอย่าไปวางไว้ตรงนั้นไฟไปเหยียบ
นะคะ
ถือมาข้างเสานี่มากอดเสาไว้
แล้วกอดเข้าที่
มาเสาก็มากอดเสาอยู่ข้างหลังพี่ปิ่น
ก็อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวคำแพงนะคะจะออกมาแล้ว
ว่าความคิดถึงไปกับสายลมช่วยพัด เสียงของเขาว่า
เดี๋ยวเราต้องไปดูที่หางคนไฟนะคะ
ที่รู้นะมีอยู่แล้วนะเห็นไหมเราเห็นหัวไม่รู้อยู่นั้นอะไรอยากออกมาเหรอเราไปปิดข้อน้ำฝนก่อนนะคะ
ไม่ต้องปิดมันก็ออกมาไม่ได้ลูก
ไม่รู้นะ
เดี๋ยวแป๊บ
แป๊บแป๊บค่ะแป๊บนั่งสาวนอน แม่อุ้ยอุ้ย ตัวใหญ่มากมานี่มานี่มานี่
มาเนี่ย
หันไปลูกจะเอาตูดให้คุณผู้ชมดูพี่ได้
มึงเปล่าหรือเปล่าแม่ถือก่อน
แม่ฉีดหางนางด้วย ขออภัยนะคะที่ควายเราหันดาบให้ดูเยอะ
เปล่าถอยแม่เปล่าถอยแม่
ขออภัยยิ่งขึ้นไปขออภัยนะคะ
เปล่าถอยมันต้องมาจับกับแม่
คุณควายปวดขี้ทุกคนถ้ามันขี้เนี่ยทุกคนก็ขอโทษ
โอ้ยทุกคนวันนี้เราจะมาตี
แม่ฉีดหางฉีดหาง
ทุกคนวันนี้เราจะมาตีนะคะนี่เอ้ยจะกินนะคะทีแล้วเฮ้ย เอาเปียกเลยครับ
ไข่เหาก็อยู่เต็มนะคะแต่ว่าไม่เจอเหาเด้อ แต่สุดท้ายเนี่ยทุกคนที่จะมีเยอะสุดเพราะว่ามันมีอันนี้ค่ะ นี่เจอแล้วค่ะสองตัว
เปล่าถอยเปล่า
เจอแล้วสองตัวนะคะมันหนีก่อนค่ะก็เลยไม่ได้ให้ดู
ยาวไป
นี่นะคะเราอยู่นี่อยู่ศูนย์
มานี่มา
ถูคนนะคะนี่ถูคนอาบน้ำนะคะ
เดินมาดิ เดินมาเดินมาเออเดินมา เออยืนตรงนี้แหละยืนนิ่ง
มาอาบน้ำนะคะนี่ควายของเราเลย
ๆยืนตรงนั้นยืนตรงนั้นเออ
สักครู่ขออภัยขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
ขอ
ขอโทษขออภัย
โอ้ยขอโทษนะอภัย นี่ค่ะเรามาอาบน้ำเราค่ะมาอาบน้ำกันนะคะ
เจอแล้วค่ะสองตัว มันต้องตายของมันต้องตาย
นี่นะคะเราถูที่แล้ว
อ๋อแม่รู้แล้วมันคือหมดเปล่าเปล่า
ทำไมอ่ะ
มันเสียงควายเสียงวะ มันถ่วงมันดุมันถ่วงมันขี่เบามันขี่เดี๋ยวมาหลายมีหรอก
แม่ไงโอ๊ย
มันท้องเสีย
แม่ยังไงหนูเห็นแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ
ที่แอบกินเพียงเหรอ
มาเนี่ยมาเนี่ย ไม่ขอล้างก่อน โอ๊ยจะมาท ไม่ว่าโดดิโดดิโดดิโดนั่น
เอาอันนั้นแล้วขัดมันลูกมันเปล่าแล้วขัดมัน
อันนี้
เออ
มันอพยพหนีแล้วนะคะทุกคนเห็ดนะคะเราจะมาดูอีกนะคะว่ามันจะมีไหม ว้าวความคิดถึง
โอ้ไม่เป็นคนดูเรานั่นยังไงของเราแล้ว ไม่เป็นเราอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาแม่นี่ก็เป็นเหมือนกันแบบ
โอ้ยกัดมันเหมือนกันเนี่ย
ใช่ไง
โอ้คุณเห็นปะ
โอ้ยแม่เอามา มาก่อนจากคอมเมนต์อ่ะ
ทุกคน
โอ้ยปากถอยไปนู่นไปที่เสาน่ะเออฉีดที่เนี่ยฉีดน้ำให้ไปดิ
เขาใช่ปะ เขามันเอาเรื่องของเขาใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยแม่
อยากเรียบร้อยค่ะ
แป๊บนึงยืนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไมมันไม่นอนเหมือนน้ำเปล่าทำวะ
ไม่มันนอนเพราะว่าอันนั้นอ่ะอันนี้มันจ้องอันนี้มันอยู่ไหนมันเลยนอนไม่ได้จริงๆมันมักนอนอีกอ่ะ
ขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะหนูไม่ได้อาบน้ำหนูอาบน้ำแล้วขออภัยด้วยนะคะหนูฟันหนูเป็นหัวน้ำนมเลยนะ อ้าวฟันหนูไม่มีข้างนึงเหรอคือหนูหลุด
เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดให้ นี่กันนะคะ
เต้านั้นเดาบาโด เต้านั้นกำบังโน
เอาแม่ทำไมตรงนั้นมันบวมอ่ะ
ตรงไหน
ตรงนั้นน่ะ
คุณอย่ามาใกล้ปลาถอยไปนู่นไกลๆไหนลูก
ทำไมตรงนั้นมันบวมแม่ไปดูฝั่งนี้ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้ ตรงใกล้ๆเนี่ยมันบวม
ไหน
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
โอ้ยกลางทางเลย
ตรงนี้ก็ขายด้วยเหรอ
เอามาขัดไหมล่ะปิ้น
มันเดินไปเดินมา จะมาล้างตูดควายเหมือนเดิมนะคะ
เราจะมาล้างสูตรควายอีกครั้งเรามาขี้นะคะโอเค เรามาขี้ก่อนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปล้างควายกัน
อะไรอยากออกมาเหรอเธออะฮะฝนลูก เข้าปากเลย
เขาปากกูเต็มๆเลย
ทำไม ไม่ดีเลย
ระวังเด็กเลยไปแล้ว มันอยากนอนเนี่ยตัวนี้มันอยากนอน
นอนเลยลูก
มันนอนไม่ได้เพราะว่านี่ตัวมัน มาถูให้มันเร็วถูเลย
นั่นไงพูดถูกปะ มาปุ๊บนะคะพูดเห็นไหมเอ็มดูไม่ได้ถาม
มาแล้วจ้า
จะออกเขาจะดูควายกันเขาจะโฟกัสควาย เฮ้ยดันดัก
อาตมาพวกนี้เป็นใคร
อาตมาเอาลิกระโปรงมาใส่
ตอนนี้นะคะ
เราจะพามาดูเนื้อฟองที่ละเอียดมากนะคะ
นี่ค่ะเรา
มา
ง่ายดูนี่ละเอียดมากๆนะคะ
นี่ นี่เนื้อฟองเนี่ยเห็นไหม
แค่คนอะไรคนเดียว
มันถูได้ที่ไหนเนี่ยมันถูได้เนี่ย เฮ้ย
ไม่เช็ด เฮ้ยเช็ดทำไม แม่น้ำปลามันฉีก
ฉีกก็ได้ด้วย
โอนไว้ที่สลิดไว้
โดนด่า
เห็นคนแล้วก็จุ่มฟอง
ขอน้ำหน่อยไหมขอน้ำหน่อย
ไม่ฉีกหรอกถูตัวก่อน
ได้แล้วต่อไปยัง
เดี๋ยวไปถูใต้ที่มาถูใต้อย่าง
สบายใจบ้าง มีดาปิตามาแม่แม่แม่ค่ะแม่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 ค่ะแม่ค่ะ1 2 3 4 2 3นี่ค่ะทุกคนเต้น
เนื้อฟองที่ละเอียดที่สุดในโลกเฮ้ยโดนกระสุนแม่
เดี๋ยวโดนโทรศัพท์
เดี๋ยวแม่ด่านะฮะ
ถูไป ออกค่ะ
ถ้าหนูมีลูกก็บอกแม่ได้นะจ๊ะ
นี่จะไม่ได้
ผมเนี่ยด้วย
ท้องนะท้องนะนี่มา ท้องนะท้องนะต้องกินมันจะท้องอยู่ เห็นไหม
คุยควายแล้วหนึ่ง
จีบอกเราสวยไหมทุกคนสวยใช่ไหมโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคสีผมแล้วสวยไหมคะทุกคนเออสวยอยู่ขอบคุณค่ะ
อย่าเปล่าสวยอยู่ขอบคุณค่ะ
เป็นถอยถอยถอย
เห็นไหมมาดูข้างเราเลย
เป็นถอย
มันมาหินมันเสา
นี่นะคะ
มี
นอน
ทำไมนี่คืออะไรที่ขัดส้วมเอามาทำไมนี่ดูดูดูตอนแรกมันเป็นที่เกาหลังใช่ไหมอันนี้ก็
มันขังตัว
ตอนแรกที่ดูเขาใช่ไหมตื้อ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 
โอ้ยทำตามได้ไหมเราเอาไปก่อนเขาอยากดูควายเขาไม่อยากดูหรือเปล่า
มาดูสิมาแล้วแต่มาว่ารู้เป็นใคร
เอาก่อนที่จะดูควายนะคะคนชอบควายกันใช่ไหมถ้าใครชอบควายนะคะกด1ใครไม่ชอบควายกด2
ใครไม่ค่อยชอบควายสอบพี่
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ใครไม่ชอบควายที่บ้านสวยหนู
เนี่ยอย่างนี้จะเสาเลย
ไอบีบาลาบูภาษาไอมันเรียบร้อยห้องดำมังกว่าดูดิลงดาดิโดดิโด เอ้ย
ไม่มีอะไร
เอ้ย
มองหรือเปล่า
น่าจะใช่ลูกจะไปไหน
อุ้ย
ดูหมา
ทุกคนคะ ทุกคนคะเอาน้ำมาให้ฉันหน่อย แม่หนูจะล้างตัว
อะไร สวน ใช่
แม่เอาควายของออกไปหน่อยหนูจะเข้า แม่ดูฟันมันฟันคือลูก ฟันคือลูก
ไม่ทำ
ยิ้มได้ยังคุณ รู้สึกไม่ยิ้มได้กันเป็นไง
มา
ไม่รับนั่งดีค่ะ
ไม่ได้ เดินมาเดินมามาเดินมาเดินมาข้างหน้า
เดี๋ยวเปื้อน
ได้เลยได้เลย
ดูนี่ก็
กินไม่ได้กินได้ที่ไหนล่ะชอบกิน ไอ้คนมันจืดไม่ได้มันจืดไป
มันอยู่นี่แหละทำไมของหนูที่หนูจะพาดู
มันมีข้าวหน่อย
เดี๋ยวให้มันทำก่อน จะเดินมาใกล้อยู่เนี่ย มันชอบมาค้างเนี่ยเอาคอมาค้างเนี่ยมันชอบพิงมันอยากนอนตัวเนี้ยอยากนอนลง แล้วมันก็ทำแบบนี้แล้วก็มันอยากนอนกิน
บ่นให้ควายแล้วหนึ่ง
มันอยากนอน
ให้มันนอน
มันนอนไม่ได้ บอกว่าหาหนีปะ มันนั่งก็ได้มายังไง
บ่นให้ควายแล้วหนึ่ง
ทุกคนนะ
แม่มานี่หนูนะแม่
ไปเดี๋ยวมันจะไม่ทันมันมันจะมาอีกแล้ว
ขี่ไป ขี่ไปขี่ไปขี่ไป ขี่ไป
แม่มันโดนโทรศัพท์
โดนทุก
มันอยาก
ได้ก่อนแม่
ไป
แม่ทีนี้ก็ไปยิงใส่หนูแม่
สวัสดีค่ะทุกคน
อะไรยังไง
โอเคค่ะ
เป็นเสื้อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแล้วก็มา อาบน้ำให้ควายนะคะทุกคนเราก็ลืมไลฟ์สดให้ดูนะคะก็เลยมาไลฟ์สดนะคะอุ้ยทุกคนไม่มาดูเราเลยบ๊ายบายอันนี้เราอัดคลิปนะคะบ๊ายบายค่ะ